อ่าพี่น้องครับ ผมสิเบิ่งบรรยากาศไอ้ บ้านผมครับตะเวนก็สิตกดินเนี่ยมันก็งามงามพี่น้องเนาะ แดงยิ่งครึ่งดูเห็นบ่ ครับเบิ่งบรรยากาศอันนี้ก็ ยอดยางกับใบก็ร่วงหมดแล้วครับเพราะว่ามันก็ เข้าสิเริ่มเข้าหน้าแล้งแล้วเนาะ อ่าครับคลิปนี้ผมก็สิมีเรื่องสิเว้าจักหน่อยครับพี่น้องครับ เอ่อมันมีคนกลุ่มหนึงนะพี่น้องที่ว่าเขามา คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอผมนะ เขาเอิ้นว่าคนประเภทนี้เขาเอิ้นว่าพวกไอ้นักเลงคีย์บอร์ดนะครับพวกนี้ครับ <laughs> เดี๋ยวผมสิให้เบิ่งครับว่าเขาคอมเมนต์มาจากไหนครับพี่น้อง เออครับไอ้ คอมเมนต์ในสไตล์แบบนี้นี่มันสิมี มันสิมีหลายดอกพี่น้องแต่ว่าผมไอ้ยกตัวอย่างมาแค่คอมเมนต์เดียวก็พอเนาะ เพราะว่าก็ ผมก็บ่อยากไอ้ประจานนะครับแล้วผมก็ บังไอ้ลบๆชื่อเขาออกนำบ่อยากชื่อเขาขึ้นหน้าจอนะครับลบออกครับก็ถือว่าให้เกียรติกันนะครับ เอ่อ คำถามแบบนี้นี่ผมก็ ผมตอบไปเลยครับว่า ผมรวยแล้วครับผมรวยแล้ว <laughs> รวยแล้วครับพี่น้อง รวยจากไหนดีไอ้คำว่ารวยในที่นี้เนี่ยมัน คือว่ามันไอ้ มันเว้าได้หลายแบบนะพี่น้องแต่ว่าแบบที่ว่าผมที่เว้านี่ก็คือว่า ผมรวยแบบใดเจ้ นี่ครับ อย่างซื้อนี่ครับ อ่าหัวใจครับ ใจผมนี่รวยแล้วพี่น้อง ฐานะผมนี่ก็ บ่ถือว่ารวยครับก็ถือว่าปานกลางมีเงินบ่กี่ล้านไหว <laughs> เราเว้าเล่นครับเว้าเล่นผมบ่มีเงินหรอกปานนั้นหรอกพี่น้องเอ้ย <laughs> ก็มีพอได้ใช้ครับมีพอได้ใช้ตามไอ้ ผมก็ใช้วิถีชีวิตของผมก็แบบเรียบง่ายครับ อ่าที่ว่าผมรวยแล้วติ ใจผมรวยแล้วครับคือว่าใจผมนี่มีแต่ให้ครับ ให้แล้วก็ ผมสิบ่เคยโกรธเคืองผู้ใดแล้วก็บ่เคยเคียดแค้นผู้ใดนะพี่น้อง ผมมีไอ้ ผมมีท่านหนึ่งคือว่าการอภัยทานครับ ผมสิ ผมสิมีท่านตัวนี้ เขาว่ามาผมก็บ่เครียดพี่น้องแล้วก็ ที่ว่ารวยจังไดติ ก็ผมรวยคือว่าผมผมให้ไงครับผมเป็นผู้ให้ ก็คือจังว่าใน ที่เขามาคอมเมนต์ในคลิปนี้นะในคลิปไอ้ที่ผมขึ้นหน้าจอยเมื่อกี้แหละ อ่าคลิปวิธีการแนะนำแนะนำวิธีการทำสูตรหวยนะพี่น้อง อ่าเขาก็สิหมายความว่า อ่ามึง ทำสูตรหวยรวยแล้วหรืออะไรประมาณนี้เนาะครับเนาะ อืมมึงถึงมาสอนคนอื่นอะไรประมาณนี้นะพี่น้องเนาะ ก็คือว่าสูตรหวยผมก็เคยบอกให้ ก็บอกอยู่เสมอนะครับว่า สูตรหวยเป็นเพียงเป็นเป็นเพียงการคำนวณครับ สูตรหวยเป็นเพียงการคำนวณหาตัวเลขเฉยๆนะครับ อ่าผมจะบอกไทยหน่อย สูตรหวย ก็คือการ ทำสถิติย้อนหลังให้ถูกก่อนนะครับสูตรหวยนี่คือความหมายของคำว่าสูตรหวยนะครับ คือเราจะบวกลบคูณหารยังไงยังไงก็ได้แบบไหนก็ได้ครับคือว่าทำให้มันให้มันถูกอะทำย้อนหลังก่อน แล้วแล้วเราก็เอามาคำนวณงวดต่อไปสมมติว่าหวยออก ปุ๊บวันนี้ เราก็เริ่มคำนวณแล้วเริ่มหาหาหาสูตรแล้ว นี่คือการทำสูตรหวยนะครับให้เข้าใจกันเนอะ มันก็คือประมาณนี้แหละหลักการแล้วก็หลักการทำทำสูตรหวยนี่ก็ อาจารย์ทุกอาจารย์ที่ใส่หลักการเดียวกันก็คือต้องทำสถิติย้อนหลังให้ถูกก่อน ถึงจะทำ งวดต่อไปไม่ไม่ว่าจะทำงวดต่อไปให้สมาชิกหรือว่าให้ อ่ากลุ่มไล่ปิดไล่เปิดอิหยังเขาก็แล้วแต่ครับเขาต้องคำนวณเบิ่งย้อนหลังก่อนว่าสถิติมันเดินดีขนาดใดครับนั่นคือการทำสูตรหวย มันดีเป็นจังซั่นให้เข้าใจกันเด้อ อ่าเราก็ที่ผมไปทำคลิป อ่าแนะนำบ่แม่นการสอนหรอกแต่ว่าผมก็ขึ้นขึ้นชื่อหน้าจอว่าสอนซื่อเพราะว่ามันมันจะได้แบบว่า ชัดเจนนะครับประมาณนั้น อ่าเอาสิว่าสอนก็ว่าสอนอืมแล้วแต่จะคิดครับ อ่า ที่ว่าผมสอนทำสูตรหวยคือว่า บ่แม่นว่าผมอยากไอ้ สีมัวเมาประชาชนหรือว่าอยากสีเฮ็ดให้คนนี่มันหลงงมงายกับสิ่งหมู่นี้เด้ ความหมายของผมนี่อุดมการณ์ของผมก็คือว่าผมอยากให้ฮู้ว่าสูตรหวยนี่ สูตรหวยมันเป็นยังไงผมอยากรู้ว่าสูตรหวยนี่มันคืออะไรแบบไหนอย่างไรเขาทำกันยังไง เนี่ยครับนี่ก็คือไอ้ความต้องการของผมที่อยากอยากซื้อออกทางไอ้โซเชียลไอ้ ยูทูบ นะพี่น้องหรือว่าออนไลน์เนี่ย บัดที่นี่ ในเมื่อผมซื้อออกไปแล้วเมื่อเมื่อคนฮู้ฮู้วิธีการหลักหลักหลักการเฮ็ดแล้ว เขาสิว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง เออ ก็สิฮู้บัดที่นี่ก็สิได้ฉลาดขึ้นไงครับ สิได้ฉลาดขึ้นแล้วก็สิได้บ่ บ่ถูกถูกหลอกอ่ะบ่บ่ได้ถูกหลอกง่ายๆแม่นบ่ล่ะเพราะว่าฮู้แล้วเด้ว่า คำนวณสูตรหวยเขาคำนวณแบบนี้นี่เองที่อาจารย์เขาลงใน YouTube อ่ะเออก็ฮู้อ๋อแม่นบ่ล่ะ ก็ฮู้แล้วก็ก็ฮู้แล้วว่าไอ้ สูตรหวยมันเป็นเพียงการคำนวณหาตัวเลขซื่อนั่นก็พอฮู้แล้วมันก็ฉลาดขึ้นจังล่ะทีนี้ แต่ทีนี้เขามาขายสูตรหวยเฮาเฮาก็สิเฮาก็คิดว่าโอ้ย ผู้ใดก็เฮ็ดได้ดอกแม่นบ่ล่ะถูกถูกต้องครับ ท่านพี่น้องเรียนรู้จากไอ้คลิปที่ผมแนะนำแล้วนี่พี่น้องเฮ็ดได้ เพื่อเพื่อพี่น้องที่เก่งกว่าอาจารย์พวกนั้นก็ได้ ท่านพวกเจ้าไปเฮ็ดนะ อ่าสูตรหวยนี่แม่นบ่แม่นมันอยู่มันอยู่ที่การจับคู่ชนเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าสูตรนี้ผู้ใดก็สามารถที่ทำทำได้นะ แต่ว่า <laughs> มันมันสิแม่นบ่แม่นน่ะมันอยู่ที่การจับคู่ชน อ่าผมก็บ่ได้บอกว่าผมจับแม่นเด้ ผมก็บ่ค่อยแม่นปานใดก็คือจังที่ผมเฮ็ดคลิปลงแหละ อ่างวดงวดเมื่อกี้ก็ หกเจ็ดก็ไปลงล่างแม่นบ่ล่ะพี่น้อง แทน หกเจ็ดลงล่างอ่ะศูนย์สองสองศูนย์ขึ้นบนนะ ก็คือคือว่ามันก็มีผิดมีถูกครับคือการทำหวยเป็นซั่นแหละ นั่นแหละครับแล้วก็ไอ้ อ่าผมก็ได้กลับมาประเด็นเก่าครับประเด็นที่ว่ามึงรวยแล้วเหรออันนี้นะครับก็ ตอบคือเก่าคือว่าผมรวยแล้วครับผมรวยน้ำใจ ผมคือผู้ให้ครับผู้ให้ มีสิ่งอย่างดีๆผมสิลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งทั่วประเทศไทยทั่วโลก นะครับ บ่ว่าสิเป็นเรื่องทุกอย่างที่ผมฮู้นะครับ แล้วผมก็สิลงเท่าที่ผมฮู้เท่านั้น ผมสิบ่เฮ็ดเกินนั้นครับ ฮู้ รู้แค่ไหนลงแค่นั้นทำคลิปน่ะ การซ่อมในเครื่องกัน ผมซ่อมได้แค่นี้ผมก็ผมก็ลงให้ได้แค่นี้ความรู้ผมมีความรู้ผมมีแค่นี้ผมก็ทำได้แค่นี้ เผาถ่านกันเผาถ่านนี่ผมก็ฮู้ได้ซ้ำนั่นผมก็บอกแค่นั้น ทุกอย่างครับที่ผมลงในคลิปน่ะคือว่าผมฮู้มาแล้วก็เป็นเรื่องจริงบ่มีการโกหกครับ ทุกอย่างเลยแล้วการทำสูตรหวยกัน ผมก็อยากเน้นตัวนี้แน่จักหน่อยผมอยากให้คนฮู้ฮู้หลักการวิธีการทำ พอรู้หลักการวิธีทำแล้วก็จะฉลาดขึ้นจะรู้เท่าทัน ครับ ฮู้ทันกลโกงของไอ อาจารย์ทั้งหลายนะที่ว่ามาขายสูตรหวยให้หรือว่า อ่าเฮ็ดกลุ่มสมาชิกเก็บเงินครับกสิฮู้เขาก็ได้ให้ทำหลักการแบบเดียวกันกับผมแหละ แต่ว่า เขาเฮ็ดหลักการแบบเดียวกันคือการทำสถิติย้อนหลังถูกก่อนแต่ว่าอาจจะบวกเลขเพื่อกันบางคนอาจจะใส่แบบอ่าเอา แล้วแต่เขาจะเฮ็ดครับเป็นเป็นกลยุทธ์ของแต่ละบุคคลบ่คือกันครับการทำสูตรหวยแต่ว่าผมเน้นคำเก่าคือว่า อาจารย์ทุกอาจารย์ ที่ทำหวยใส่หลักการเดียวกันคือ การทำสถิติย้อนหลังให้ถูกก่อน นี่ ฟันธงเลย บ่มีไผดอกสิเป็นบ้าขึ้นมาเฮ็ด เฮ็ดเป็นเดินหน้าไปเลยนี่เอา ที่มีบ่เฮ็ดเดินหน้าไปเลยสิบงวดเดินหน้าไปนี่ถือบ่ซุงวดนี่มันมีบ่มันบ่มีดอก ส่วนมากมีตั้งแต่ถอยหลังน่ะก่อนน่ะเฮ็ดถอยหลังน่ะมาขึ้น YouTube บอกว่าเนี่ยสูตรนี้เข้ามาแล้วห้าสิบหกสิบงวด แม่นบ่ล่ะไผก็เฮ็ดได้ ผมสิบอกให้ฟัง คันพวกเจ้าเรียนรู้ได้ดีนะ พวกเจ้าพวกพี่น้องเนี่ยทุกๆคนก็เฮ็ดได้เฮ็ดได้หมดทุกคนเด้ คันฮู้จักหลักการฮู้จักวิธีการคิดคำนวณนะ แต่ว่าบ่มีไผที่สามารถทำเดินหน้า <laughs> ทำเดินหน้าก่อนได้บ่มี หมายความว่า ทำสถิติเดินหน้านะมีแต่ทำสถิติถอยหลังเท่านั้นเด้เฮ็ดเฮ็ดย้อนหลังก่อนทั้งนั้นเด้ก่อนจะมาเฮ็ดงวดต่อไปนะพี่น้อง เสียมาเฮ็ดเดินหน้าว่า นี่สิบงวดเดินหน้านี่ ถึงหมดทุกงวดบ่มี งวดต่อไปน่ะมีบ่บ่ถือกับผิดเท่านั้นล่ะครับ เป็นสั้นครับนี่ก็เว้าให้เข้าใจนะครับ นะครับก็สำหรับ พี่น้องหลายก็ อืมฟังเบิ่งคลิปนี้แล้วก็ผมว่าสิได้ความรู้หลายเติบครับ แล้วก็สิผมก็ถือว่ามีสาระอยู่ อ่าส่วนคนที่ที่ว่าผมไปนั่นก็ ผมบอกตรงๆนะพี่น้องผมบ่มีความโกรธพ่อน้อยเลยเด้ครับ มันมีหลายคนเด้ที่ด่าผมไอ้ควายไอ้สัตว์ไอ้อิหยังแล้วแต่ครับ ผมสิโกรธเขาเพื่อหยังครับ เอาคันคันเขามีความสุขในการที่เขาได้ด่าคนได้ได้ไปกระเนบกระแหนงคนเนี่ย คันเขาเห็นแล้วเขามีความสุขคันถ้าเขาทำแล้วชีวิตเขาดีขึ้น เขาร่ำรวยขึ้น อ่าเอาทำเลยครับทำเลยด่าเลยครับ ผมที่บอกให้ <laughs> เอาครับคลิปนี้เอาเท่านี้นะพี่น้องเดี๋ยวผมกับเบิ่งเวลากับคำนะครับอืม เดี๋ยวก็ไอ้มีหยังก็ ค่อยมาบอกกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะครับเดี๋ยวมีหยังดีๆผมก็สิทำคลิปวิดีโอลงกับพี่น้องเบิ่งเรื่อยๆนะครับครับผมครับก็ ขอขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกและ เอฟ ซี แล้วก็ พี่น้องที่ทำงานอยู่ต่างแดนมีหลายคนนี่ครับ ที่เข้ามาเป็นไอ้ เอฟ ซี สมาชิกผมนะครับอยู่ไม่ว่าจะเป็นทาง ยู เอส เอ ครับสหรัฐอเมริกาหรือว่าเป็นไอ้ทางไอ้ไต้หวันไหมพี่น้องประเทศลาว แล้วก็ประเทศอย่างนี้เนาะผมก็จำซิบได้ครับ ก็มีหลายครับขอบคุณหลายครับที่มาคอยติดตามติดตามรับชมด้วยดีเสมอมาครับเนาะมีอะไรดีๆเราก็ปรึกษาพูดคุยกันได้ครับ มีหยังสีสอบถามหรือว่ามีหยังสีคอมเมนต์ใต้คลิป ผมได้เมดผมรับฟังได้เมดครับบ่ว่าจะเป็นบ่ว่าสิด่าผมด่าได้ ชมผมชมได้ด่าได้ชมได้ นี่ครับคือว่า YouTube Channel ช่องของผมนี่ผมเปิดเสรีครับ เสรีคือประชาธิปไตย พี่น้องสังเกตบ่ว่า คนที่ทำสูตรหวยหรือว่าเฮ็ดคลิปส่วนมากนะสีบ่เห็นหน้าตาครับสีเห็นตั้งแต่มือ คันเห็นแต่มือเห็นตั้งแต่ตัวเลขขึ้นแบบเฮ็ดเป็นคอมพิวเตอร์ขึ้นซื่อ ครับ แล้วก็ซื้อกับบ่แม่นซื้อจริง ของผมซื้อจริงครับแต่ว่านามสกุลบ่แม่น ผมซื้อปรีชานี่ซื้อจริงผมแล้วก็หน้าตาผมก็ตัวจริงเสียงจริงครับดังแมบๆทีละ <laughs> ผมเลยล่ะครับ ผมคือบริสุทธิ์ใจเปิดเผยครับนี่คือตัวผมครับปรีชา ร็อคแอนด์ลาวครับครับผมครับสวัสดีครับผม